ก็สวัสดีคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับในช่องของ DooD_Game ของเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า
Mount Kerinci.
เป็น map เดินเขานะ เป็น map แบบว่าเดินเขาชิวๆนะ ไม่มีอะไรเลยแบบเนี้ยอ่ะปะเป็น map ของคนอินโดนีเซียนะ Let's go bro วันนี้เราก็จะมาเดินเขาแบบชิวๆกันนะครับ เรามีของที่เราจะมีก็จะเป็นอ่าน้ำหนึ่งขวดแล้วก็ไฟฉายที่แจ่มที่สุดในโลกโหโคตรแจ่มอะไฟฉายนี่ยังแจ่มเลยอะพี่ บอกว่าส่องเลยแบบเห็นทุกอย่างอะไรอย่างงี้ปะเฮ้ยมีหมอกด้วยเนี่ยอะไรกันเนี่ยทำไมมันตอนแรกมันก็สว่างอยู่ๆทำไมเข้ามานี้ถึงมีหมอกอะอะไรคะโอ้ยอันนี้คือ checkpoint เหรอไม่เห็นได้เลยอะโอ้ยเดินเขาคนเดียวเฮ้ยทำไมเดินเขาถึงมีถุงซอมถุงศพด้วยนะครับเนี่ยฮะเกมมันดีหรือเปล่ามี jump scare ด้วยมีไฟฉายนี่อ่ะเปิดไฟฉายหน่อยสิบ้าไปแล้วอ่ะเกมอะไรเนี่ยเฮ้ยเดินเขาชิวๆไม่ใช่เออเดินเขาชิวๆไม่ใช่เหรอเนี่ยพี่ก็อันนี้คือ checkpoint แสดงว่าเราเดินถูกแล้วสิเฮ้ย checkpoint ว่ะอันนี้คืออะไรอ่ะกระเป๋ากับสมุดเหรอเอาวะเปลี่ยนเสื้อละมาเดินต่อเราไปอย่างงี้ใช่ไหมไปกันต่ออืมป่าอินโดนีเซียมี jump scare ด้วยเนี่ยโหจริงๆเป็นถุงซอมบี้ถุงศพคนตายคนตรีค่อนข้างอันตรายเลยเชียวแหละป้ายอะไรอะป้าย jump scare เปล่าเป็นป่านะฮะทุกคนป่านี้ก็ไม่มีอะไรนะทำไมทำถึงได้แบบประโซะขนาดนี้ตกไปจะโดน jump scare เปล่าตั้งแต่เราเจอตัวนั้น jump scare มันหนึ่งทีก็ไม่เจออะไรเลยนะระหว่างทางให้ตายเถอะหมอกมาอีกแล้วเดินอย่างนี้นะเพื่อความสบายใจทุกอย่างยังโอเคนะฮะเดินป่าคนเดียวก็เป็นอย่างนี้นะครับจะค่อนข้างอุ้ยข้างหน้า checkpoint แล้วเอ้าโอ้ <laughs> อ่า checkpoint อืมแล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ยน่าจะทางนี้แหละ checkpoint ปะล่ะแบบว่าค่อนข้าง checkpoint เลยเมื่อกี้นะ checkpoint แบบก็คือถ้าเราจะถึง checkpoint เราก็ต้องโดน jump scare ก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะเกมนี้มันมาจริงๆเลยแบบขึ้นเขาอินโดนีเซียเฮ้ย ก็จบไปแล้วนะกับการเดินเขาใน map เขาเอ่ออินโดนีเซียนะบอกเลยว่ามัน ก็ดูเหมือนมีอะไรนะต้นเกมมันมันก็ดูแบบมี jump scare มีแบบว่าความน่ากลัวเหงาๆนะครับ แบบอุปสรรคอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ เงียบเหงามากเลยนะฮะ ค่อนข้างเงียบเหงามากจริงๆเลยค่อนข้างน่าเบื่อเลยทีเดียวเชียวอ่ะ สำหรับเอ่อ DooD_Game ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเกมแม่งน่าเบื่อมากเลย <laughs> ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์เอ้ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเอ่อ DooD_Game นะฮะงั้นนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคน map แม่งสุดมันเลย jump scare สุดโหดนะ บ๊ายบายฮะ